โดนเนี่ย แตกวันเดอร์โอ้เรียบร้อย
An enemy has been defeated.
อ๋ออ๋อ
แตก
เหรอลุมกูเหรอลุมกูเหรอ
งัดไปดิโอ้โหงัดไป
เฮ้ย บอส
เอาแตก เอาเรียบร้อยเจองัดสองเอาแตกหมดโอ้โหงี้
อืม เอฟเอ็กซ์
อืม
เอสเอ็ก
อะ เอฟ เอ็กซ์ อะ
เอฟเฟกต์อ่ะ
เออหมอน้องน้องโอบอกว่าทอนใช้รูนคีอะไรพวกแรมเพจพวกเลดพวกอะไรเนี่ย
อ๋อเฮ้ยถ้าใช้แรมเพจน่าจะดีกว่ามันได้ยิงเร็ว
เออแรมเพจ แรมเพจน้องไอมีแรมแรมเพจแปดเลดสอง
ไม่ทันละ
ก็คือคีนั่นแหละ
Tread softly.
เอ้ามาผิดเลน
ก็ว่าอยู่ ไอ้บ้าเอ้ยหมู
โอ้ เอ้ย
ไม่เป็นไรต่อให้ก่อนหายาจบเลย
อื ม
Like a leaf on the wind.
เคลียร์คลิปไปก่อนเลย
โอ้ยมาผิดเลนไหนบ้าเอ้ย
ใครโลมวะ
มอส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 โดนป่วนปากแล้วน่ะ
มันเด๋อ
Extinguish the self.
นี
อุ้ยโอ้โหงานไม่ถึงมันฟิกเกอร์แล้วมันกระโดดพุ่งปึ๊ดเลยอะ
่โอ้ อืมไอ้บ้าเอ้ย
ตายเอ้าตายเอ้าตายเอ้าตาย
เกือบตายเกือบตาย
From the shadows.
ตายเลยครับ
ให้วันเดอร์วะวาร์ปแล้วเหรอ
Beautiful.
อุ้ยอุ้ยเกือบแตก
อืม ตัวเล็กมันตัวเล็กมันตัวเล็กมัน
เดี๋ยวบัตเตอร์ไฟมาเดี๋ยวรอ
Whirlwind!
บัตไอ้บัตอยู่ไหนอะบัตกลาง
บัตแข็งหรือบัตอ่อน
บัตแข็ง
My path is clear.
ตอนนั้น
อันนี้น่าจะเป็นอะไรวะบัตสายขวาน่าจะเป็นบัตแข็งนะเนี่ย
อุ้ย แตกอืม
เอ้ยวูยวู
เฮ้ยโอ้โหเอาดีนะมันมันจับโดนเรา
มาหมดเลย
Whirlwind! Tread softly.
โอ้โหตาย
ฟเรนอยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห เอาเฮียบัวลอยวิ่งตามไอ้สัตว์ เฮ้ยไม่ได้เล่นนานแล้วมันมันมันงัดไม่พิ้วอ่ะ สนิมมันเกาะว่ะเพื่อน เฮ้ยฟลเรนจะตายวะ
ก่อน มังกรปะวะ
Extinguish the self.
ไม่ ไม่นะ
ไม่
เฮ้ยพีเรามาว่ะมีอันตีไหมพีมอสมอสมอส
ไม่มีไม่มีพีอวันตีใส่เดี่ยวกับฟอร์เรนไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
สีเดียวเด้อ
มันไม่มันไม่มีฟิกเกอร์หนีด้วยเนี่ยไอตัวเนี้ย
เนี่ย อืมบอกมันดิว่า
มันเข้ามามันเข้าเข้ามังกรมังกร
บอกมันว่าอย่ามากืออย่ามากือบอกมันเมื่อกี้เนี่ย
กล้องอย่ามาแกล้งจะมากล้องกัง อุ้ยเฮ้ยวันเดอร์โห
เอ้ยวันเดอร์วันเดอร์เอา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 ดิ
Like a leaf on the
เอาไหมล่ะเอาไหม ล่ะ
เอาดิ
wind.
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะงัดโดนเนี่ย แตกวันเดอร์โอ้เรียบร้อย
อ๋ออ๋อ
แตก
เหรอลุมกูเหรอลุมกูเหรอ
งัดไปดิโอ้โหงัดไปลัดช็อตไป
เอาเอาเอาข้างหลัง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 มหาศาลมหาศาลมหาศาล
Beautiful.
นี่ไงงัดงัดหนึ่งงัดสอง
อืมอืม
เฮ้ยนี่มันช่วงเวลาของพวกข้าเว้ย
ซีซั่นนี้น่าจะได้ร้อยดาวไม่ทัน ผมขี้เกียจมาใส่วันละสิบตา ตีว่างไหมน้องโอตอนนี้ เต็มห้า
My path is clear.
ร้อยดาวนะครับ
ก็เล่นอยู่ไหนวะเนี่ย
มันก็ตายห่าแล้วกดไอ้ตัวเนี้ย
พอเล่นอยู่ล่าง ข้างบนนั่นแหละมีแค่นั้นแหละสองสามตัวน่ะ
ออกกดออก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 
Tread softly.
เฮ้ยดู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 ลุงดูลุงดูลุงหน่อย ดูลุงดูลุงลุงโดนลุง เฮ้ยลุงลุงเจอใส่สุดว่ะ
ตั้งจะปั่น
ดูลุงลุงโดนมาไหมครับ
เออลุงโดนว่ะ
Extinguish the self.
เอ้า อะไรวะ
เฮ้ย
Whirlwind!
โอ้วันเดอร์แม่งมันเดินคู่กูจังวะ หลอกมันก่อนวิ่งกลับ ไปล่างนะ
วิ่งกลับจริง
An enemy has been defeated.
เฮ้ยมันจ่ายหมดแล้วนะมันจ่ายหมดเกลี้ยงเลยอะ มันจ่ายหมดแล้วอะโอ๊ยมันมันมันไม่มีเหลือแล้วอะ
Strike from the shadows.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยหน่อย
เฮ้ย เออ นั่นแหละ อันนี้
ตายนะตายนะ
บอกเอ้ยเอ้ยไอ้วันเดอร์กับไอ้ไอเนี้ยกำลังไป
ตายนะ มึงกดวิ่งออกซ้ายหน่อย
เฮ้ยเอาไหมเอาไหมฮายาตูเนี่ย
เอ้าโอ้โหงั้นไม่โดน โอ้โหไอ้วันเดอร์กดล้างไปแล้วเมื่อกี้นี้เห็นสัญลักษณ์ขึ้น
โอ้ นี่ ตาพี่เนี่ยมันคมไอ้น้อง
เอ้ยได้นะอีกรอบนะอีกรอบนะได้นะ
เฮ้ยอีกรอบหนึ่งนี่นี่นี่
ได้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 
มีแท็กมีแท็กกับแท็กอะ
ฟอร์เรนมาเดี๋ยวฟอร์เรนมาบอสแมปมาบอสแมปบอสแมป
เจ็บเจ็บ
โคตรเจ็บเลยโอ้โห
บอกเลยว่าสิบใช่ไหมหมู
บอกเลย บอส
เอาแตก
ว้ายหมาตายบอกเลย
เออ
ร้อยเติ้ลเอาได้ว่ะโอ้โหของจริงว่ะโอ้ทอนตัวนี้ ไม่ธรรมดา
อืม บอกแล้วว่าทอนน่ะไม่อยากจะเล่นหรอกนะหมูเนาะ
เจ็บมือ
สักเท่าไหร่มันจะสักเท่าไหร่กัน
เออมันจะซักถอดไหนกันในพวกเนี้ย
อืม เอ้ามันจะสักเท่าไหร่กันมันจะสักเท่าไหร่กัน
เอาแล้วตายแล้วหนึ่งเอาแล้วไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ
เอาเลยฟัง
เฮ้ย
ไม่มีอันตินะไม่มีไม่มีอันตินะ
เอาดิเอาเลย ไปกลางกลางกลาง
Extinguish the self.
เดี๋ยวไปกลางกลางก่อน
งั้นไม่โดนว่ะเมื่อกี้นี่
หมูหมูหมูมากลางหน่อยมากลางหน่อย
แตกแตก
ไปแล้ว
บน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 แตกบนแตก
เอาไหมเอาไหมเนี่ย
Tread softly.
เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหแตกโอ้
ว้า
ยังกัด
ยไม่ตายว้ายไม่ตาย บอกเลยว่าหมาตาย
ทอนทอนซัดมันเลยทอน
มาวายวายมากเดี๋ยวเขาจะใส่หน้าเอาอีกเดี๋ยวไปไปเคลียร์ล่างก่อน
บน
<laughs>
Your team has destroyed a tower. My path is clear.
เคลียร์กลาง
เฮ้ย โอ้โหวันไอไอชื่ออะไรวะบัตเตอร์ไฟ
Whirlwind!
ไอ้ยบนว่ะ ไปกันบน
อืม
Strike from the shadows.
มาเอา dark ไหม หรือว่าไง ไม่ได้ไม่ได้เราเยอะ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  เนี่ยมันเมื่อกี้เห็นมันอยู่ล่างเนี่ย เยอะ
นี่นี่นี่เต้นโอ้ยโอ้โหเหยื่อเราวะเหยื่อลมวะ
บนน่า บนน่าบนน่าจะมีฟอร์เรนตัวเดียวนะบนน่ะเพราะว่าวันเดอร์อะไรอยู่ล่างหมด เลย
Extinguish the self.
บนฟอร์เรนตัวเดียว
อ้าว
บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบแค่นั้นแหละ
สวย สวย ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเอาเอาแค่พอไล่มันพอเอาแค่พอไล่มันพอ
เล่นน้ำดีอะครับ
โอ้ยังรอดอยู่ว่ะห้อยพระอะไรวะวันนี้ เอ้ยมันจ่ายหมดแล้วนะมันจ่ายหมดแล้วนะ ulti แล้ว ไอ้วันเดอร์ ulti แล้วนะ บัตก็ ulti แล้ว
โอเคโอเค
อุ้ยอุ้ย โอ้โหเยอะเยอะเยอะขวาเยอะขวาเยอะ
เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยอย่าให้มันวาร์ปกลับดิน่ะ
Like a leaf on the
อย่าลืมนะ ว่า
เฮ้ยเฮ้ย
อย่า
wind.
ซ้ายซ้าย
ลืมนะว่าว่าวันเดอร์ ulti แล้วอะ
ซ้ายนี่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 ซ้ายซ้ายมือซ้ายมือในพุ่มอ่ะ
อ่ามัวทรงเหรอเจอคนมัวทรงเหรอ
เจอคนมั่วทรงแล้วหนึ่ง
จะไปไหนจะไปไหน
เจอคนมั่วมั่วทรงไหมมั่วทรงแทงหลัง
เฮ้ย
แทงหลังไปอีกทีนึงแทงหลังไปอีกทีนึง
โอ้โห เหี้ย
เฮ้ยดูดูตรงนั้นตรงดูตรงนั้นนู่นน่ะใส่เดี่ยวแล้วน่ะใส่เดี่ยวแล้วน่ะ
ไม่เดียวโอ้โห
คือมาไม่ทันใครเลยวะ
ไปเอา dark ไหมไปเอา dark ไป
ใจวะ
Tread softly.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมันจะเล่นเพื่อนกู ไหนไหนไหนว่าไหนว่าแก้ตัวตีใกล้
An ally has been defeated.
อยู่ไหนเนี่ยมันขึ้นมานี่ปะ
เฮ้ยมันแก้จริงเหรอแก้จริง
บัตรอยู่กลางบัตรอยู่กลาง เจ็ดที่สามของบุรีรัมย์แล้วพี่ ขอไปกดก่อนโอเค
ยอด อืม ไอ้เครื่องบัวสุดว่ะเครื่องบัวสุดว่ะ
เอาเรียบร้อยเจองัดสองเอาแตกหมดโอ้โหงี้ เฮ้ยโอ้โหลิเตอร์หกศูนย์เฉยวะเฮ้ย
นี่ support หรือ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  assassin เนี่ย
เออตายกันแล้ว
Team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยไม่ไม่มีอันนี้นะ ไม่มี ulti นะ
ไม่มัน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 ฆ่าได้ฆ่าได้ ฆ่าได้ มาแทง
โอ้ยอีกทีเดียวเองสไลด์ตีไม่ทัน
เฮ้ยโอ้โหแตกว่ะโอ้โหป้อมอีกทีเดียว
โหดูดูเอเลนดอร์เอเลนดอร์ของจริงนี่นี่ดูเอเลนดอร์นี่นี่ดูนี่
ของจริงของจริงของจริง
นี่ เฮ้ย สวัสดีครับเอ้ย
เฮ้ยโอ้โหเย็ดแค่แม่งเต้นบีบอย
อ่า เทนบีบอยโชว์เฉยโอ๊ต โอ๊ตโอ๊ต
ของจริงว่าไง
โอ๊ตในใน YouTube คนชื่อประยุจันทร์โอชามาทักว่ะดีครับ
โอ้โห
จริงๆจริง
บอกกวนที่ไหนนะ
เขาอยู่ไหนบอกบอกบอกเขาทำไมนอน
ๆทำไมไม่นอนครับลุง
ทำไมไม่ออก
อืม
ยังไม่ออกอีกเหรอโอ๊ตจะไม่ออกอีกเหรอโอ๊ต
ทำไม
ผมแม่งตายตัวนี้แม่งไม่ได้ เอ็ม วี พี เลยถ้าไม่ตายเมื่อกี้นี่ได้ เอ็ม วี พี อะ
ไงไอ้กด โกงความตายได้เว้ย ไม่ตก
อ่าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง นายพี Channel ด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปสนุกๆอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย ไปแล้วครับ